จ๊ะเอ๋พ่อเสง
ครับ สวัสดีครับ หมูหันครับ
มื้อนี้หมูหันพาพ่อเสงมาตั๋วเอาควายเฮียแมนไปไว้จักตัวสองตัว ได้ยินข่าวว่ามื้อนี้ลาวสิขายควายพร้อม
ครับ ลาวว่าอยากเอาออก หมู่ใดมันนั่น เอาแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรไปเลี้ยงนำ
ครับ มื้อนี้ว่าไง ลาวสิแบ่งออก
ครับ
ว่าไง เรามีควายงามหลายแล้ว
เรามีควายงาม เราเลี้ยงควายผู้ไว้หลาย
บัดนี้อันนี้คือควายที่เราซื้อไว้ตั้งแต่สมัยเราหัดเลี้ยงควายใหม่
เออ เราหัดใหม่ๆ เขาตั๋วเรานะ
<laughs> สมัยถือตัวใหม่ๆ
แม่น
พ่อเสงเคยตั๋วเสียไปอยู่นี่
ยังบ่ทันได้เคยตั๋วเพิ่น เพราะย่านศักดิ์ศรีเพิ่นบ่กล้าตั๋ว
ครับ บัดนี้บ่ได้สิมาตั๋วเอาไว้จักตัวเนาะพ่อเนาะ เป็นได เป็นไดคือจักตัวให้พ่อมื้อนี้
แต่ว่าก็เบิ่งมันก็นั่นอยู่ครับ ก็เป็นตาไปขยายสายพันธุ์อยู่ตามของเราไว้
ครับ แต่ว่าพ่อเสงบ่กล้าตั๋วอยู่นี่ เพราะว่าพ่อเสงซื้อถืก
บ่กล้าตั๋วอยู่นี่ครับ ต้องไปติดต่อผู้อื่นมาตั๋วเอา
<laughs> แต่ว่าพ่อเสงนี่เล็งไปแล้วตอนแรกที่เอา แต่ว่าพ่อเสงบ่เข้า
เออ เฮาก็ไปบอกเขาเจ้ามาเบิ่งเอา
หมายราคาไว้แล้ว แต่ว่าบ่ให้ราคา แต่ว่าผู้อื่นเขามาเบิ่งเรื่อยๆ
แม่น ผู้อื่นเพิ่นมาเบิ่ง
ครับ เขาจังจะได้ราคาถืก
จังสิได้ราคา บ่ซั่นเฮาก็กินนายหน้าสองทางซะ
โว้ <laughs> ว่าต่อไปเขาสิไปใส่เดว่าเขาเจ้าสิว่าเขาเป็นคนขี้ตั๋ว
เขาบ่เป็นหยังก็บอกเพิ่นอยู่ กินเล็กกินน้อยบ่เป็นหยังดอก
แม่นบ่
เออ ตั้งแต่ผู้หยังเขาก็กินเฮาหมดนั่นล่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่น
อันนี้เขากินเล็กกินน้อยเขาบอกความจริงคนไหนเบิ่งเลย
แม่น ความจริงการซื้อขายนี่คือธรรมดา แลกเปลี่ยนความคิดกัน
ครับ
ครับ
การซื้อขายคือว่าไง มันมีตัวใดตัวถืกตัวแพง
เออ มันมีตัวถืกตัวแพง เออ ตัวจังหนึ่งว่าแพง
ครับ
เออ ก็พันได้ขายได้ราคาดี ตัวจังหนึ่งได้ถืก จนว่าจูงแล่นมามันถืกหลาย เอามาขายก็บ่ได้ราคาก็มี
<laughs> เฮียแมน ผมจะพูดให้ฟัง
ครับ
วันนั้นเฮียแมน ไอ้พ่อเสงไปตั๋วตำรวจ
ครับ
เห็นวัวเขาลูกสติงเรย์เขาบอกว่าเขาขายได้
ครับ
22,000
เออ
รีบขนมา ไม่ต่อราคาเขาสักคำครับ พ่อเสงขายได้กี่บาท
ขายได้ 19
19 <laughs> ขนาดระดับพ่อเสงเป็นปรมาจารย์การตั๋วเนี่ย
ครับ
คิดว่าตัวเองได้ราคาดีแล้ว
ครับ
โดนขาดทุนเท่าไหร่ 3,000 อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะ
ครับผม
ผมเป็นพยานเขา ผมว่าโอนให้น้องเขาในราคา 22,000
ครับ
2,000 บาท
ครับ ก็เพราะว่าเพิ่นก็เป็น ถือว่าเป็นเจ้านายเนาะเพิ่นก็ถืกตั๋วมาคือกัน
ครับ
บัดนี้พ่อเสงนี่ ไปนี่ก็บ่กล้าให้เพิ่นหน่อยเออ
ครับ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อมาหลายบาท
ครับ
เออ พ่อเสงให้เพิ่น 22,000 เพิ่นก็ขายให้เลยจังซี่แหม
คิดว่าตัวเองได้ดี
ถือว่าเพิ่นให้ พ่อเสงก็ว่าได้ดี
ครับ
เพราะว่าเพิ่นซื้อมา 40,000 50,000 พุ้นเนาะ
ครับ
ครับ
แม่น แต่ว่าพ่อเสงว่าเอา 22,000 ซะ มันขายบ่ได้ เอาผมให้พะนะ
<laughs> ขนาดนั้นเหรอ พ่อเสงยังโดนตั๋วแล้วก็ขาดทุนครับ ทีนี้เฮียครับ อันนี้มีทั้งหมดกี่ตัวที่จะขายครับ
มีอยู่ห้าตัวครับ
ห้า หกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้าตัว
ห้าตัว เอามาดูตัวแรกครับเฮีย
ครับ
ตัวนี้เป็นควาย ควายตัวเมียเนาะ
ครับ ตัวเมีย
ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
น่าจะ 136 กว่านี่แหละครับ
ประมาณ 136 กว่าเนาะ พูดง่ายว่าควายนี้คือเป็นควายรุ่นแรกที่เฮียซื้อเข้ามาเลี้ยง
ครับ
เพื่อศึกษาพฤติกรรมของควาย
ครับผม
ตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้ผสมยังครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมแล้วผ่านรอบหนึ่งแล้วครับ
ผสมแล้วผ่านรอบแล้วเนาะ
ครับ
ผสมเจ้า
เจ้าช้างเทวดาครับ
ตัวนี้ผสมเจ้าช้างเทวดา คือซื้อมาตัวละ 1,200,000 บาท
ครับผม
เอาพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ ว่าไงว่าเป็นผสมเจ้าช้างเทวดา
แต่ว่าเฮาได้มาผสมตัวนี้ เพราะเพิ่นพ่อพันธุ์เองเนาะ
ครับ
ครับ
เรามีพ่อพันธุ์เอง
ครับ นี่
เอาว่าไงว่า อันตัวนี้เป็นควายบ้านๆ เฮานี่แหละ แต่ผสมเจ้าช้างเทวดา ช้างเทวดาคือเป็นลูกของช้างอุดร ตัวนี้คือซื้อมาล้านสอง ตัวนี้ผสมแล้ว รอผ่านรอบเนาะ แต่ยังไม่ตรวจท้อง
ครับ ยังไม่
เฮียครับ ตรวจท้อง ถ้าตัวแบบนี้ขายยังไงครับนี่
ตัวนี้เปิดอยู่ 49,000 ครับ
49,000 บาท
ครับ
พ่อเสียงกัน อันนี้คือราคาฮ้องกันบ่
ครับ
หันพ่อเสียงต่อได้เป็นหมื่นบ่
แต่ว่าคือว่ามันราคาบ้านๆ กันจังซุมื้อนี้เขาเจ้าก็ขายกันบ่หลายปานนั้นจัง
บ่ เอาว่าไงว่าอันนี้คือเฮียเราฮ้องมาซื้อราคา
แต่ว่านี่สามารถว่าได้ตัวทับพ่อพันธุ์ที่ดีนะ
อ๋อ นี่คือ
แม่นบ่ ทับพันธุ์ที่ดี เพราะว่าเราทับเอง พ่อพันธุ์เราก็มาเห็น จังซี่หาพี่น้องสนใจอยากไปได้ลูกได้เต้ามันจังซี่แหม
ครับ
ครับ
อันนี้คือ 49,000 ราคาบ่แพงปานใดเนาะพ่อสิงห์เนาะ
ราคาบ่แพงครับ ถือว่าแม่มันนี่เป็นอัน เอาไปเลี้ยงลูกซื่อๆ ซะ
เอาไปเลี้ยงลูกซื่อๆ
แม่น ใช่ ถือว่าเอาลูกมันในท้องครับ ตั้งแต่พ่อเสียงมาสอบถามเบิ่งอยู่นี่ ผู้เลี้ยงนี่ครับ นี่ครับ แคระตัวนี้กับแคระตัวนั้น ยังบ่ทันได้เซิงกันเนี่ยครับ มียอดจองมาแล้วสามที่แม่นบ่ครับ
ครับ
ตัวละ 250,000 ครับ
แม่นบ่ครับ
ยอดจองครับ ครับ โอ้ย บ่ทันได้เซิงกันในบ้านเมียงครับ
ครับ
อันนี้มีคนจองแล้วห้าตัวครับ
มีคนจองแล้วห้าตัว ครับ แสดงว่าตัวนี้คือเป็นลูกช้างเทวดา
แม่น
ครับ
ยังไม่เคยมีผลงานที่ไหนมาก่อน แล้วทีนี้เขาเป็นลูกช้างอุดรแล้วสูงมาก เป็นควายเผือกที่สูงมาก
ครับ
ถ้าติดท้องเข้าไปปุ๊บ เอาแค่ว่าให้มันติดท้องมา ถ้าเป็นควายตัวเมียนี่สวยแน่นอนเนาะเฮียเนาะ
เพิ่มความสูง
อันนี้คือเพิ่มความสูง แล้วก็ตัวนี้คือเป็นควายดำ แต่นั้นเป็นควายเผือก เผือกสูงยาวๆ ราคาล้านสองได้ผสมควายแบบนี้
ครับ
ถ้ามันติดท้องไปถือว่าคุ้มนะเฮียเนาะ
คุ้มครับ
ถ้าวงปกติถ้าเอาฝากโครงการก็เป็นหมื่นเนาะ ปกติ
เป็นหมื่น แล้ว หมื่นกว่าแล้วครับ
ใช่ไหมครับ แต่นี่คือมันผสมแล้ว
ผสมแล้ว
ถ้าติดท้องก็ 49,000 บาท
49,000 บาท
เฮียครับ ผมถามหน่อย ราคานี้สามารถต่อรองได้ไหมครับ
ต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะแต่อย่าต่อเยอะเลยนะแต่ลองต่อดู
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าผมก็พูดเฉยๆหรอก แต่ว่าถ้าว่าเสียงเนี่ยต่อได้เป็นหมื่น แต่ว่าถ้าเอาเฮียก็ลองมาต่อดูเนาะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าถูกใจราคายังไงก็ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะ โอเคนะครับ ปะ อันนี้ผมก็หลอกล่อเฮียให้บอกว่าครับครับครับนะ พี่น้องมาต่อเอาเนาะ
<laughs>
แต่ว่าตัวนี้คือเราฮ้องไว้ 49,000 บาท ผสมช้างเทวดา พูดนี่พี่น้องตัวละ 1,200,000 บาท ผมแม่นช้างเทวดาพี่น้องครับ
อันนี้ตัวที่สอง
มาตัวที่สอง ว่าไงว่าราคานี่คือหันห้าฮ้องถืกหลายมันก็บ่สมคอกนะพ่อเนาะ ว่าไงว่าคอกควายซื้อมาตัวละ 2 ล้าน 3 ล้าน ตัวละล้านกว่าบาท มาขายตัวละ 2-3 หมื่นมันก็บ่คือนะพ่อ
นั่นล่ะ ปกติแล้ว เราว่าตอนนี้เราหัดเลี้ยงควายใหม่ตั้งแต่พอเสียงก็ว่าห้วยไปอยู่น้ำสนามหน่วยมีเงินซื้อบ่เนาะ
ครับ ว้ายพ่อเสียง
บ่พอเสียงเว้าความซื้อ
แม่นบ่
วันนี้พอเสียงมาเห็นแล้วพอเสียงก็จำได้ดอก
ครับ
พอเสียงก็ได้มายกมือแต่อยู่ยามเราแอบแฝงไปน้ำสนามนะไปบ่ปากเด้
ครับไปว่าปากไปผู้เดียวพร้อม
รอไปผู้เดียว
เสียดายเขาตัวไม่ได้ตัวขายคนเนาะ
ครับ
เอาบ่นี่ตัวแรกก็คือ49,000 บาทมาเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับ เอานะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับ มื้อนี้นะหมูหันบอกว่าให้เพิ่นจูงไว้ไกลๆกันเลยนะครับมันอาจจะว่าไงว่าเขาอยากจะพักผ่อนกันบ้างเนาะแต่ว่าตัวนี้ถือว่าสูงอยู่นี่ครับ
ตัวนี้สูงอยู่ครับ ประมาณ136บวกได้ครับ
ประมาณ136บวกลบนะครับแต่ผมดูแล้วอ่างใหญ่ทุกตัวนะเฮียเนาะ
ครับ ครับ ครับอ่างใหญ่
อ่าง
ครับ
ใหญ่พี่น้องครับตัวนี้ถือว่าอ่างใหญ่ตัวนี้ผสมหรือยังครับ
ครับ ตัวนี้ยังไม่ผสมครับ
ยังไม่ผสมเนาะ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่ผสมแต่ว่าถือว่าอ่างใหญ่ถือว่ายังไม่แก่
ครับอ่างใหญ่
เป็นควายยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่แก่หรอกเพราะว่ามันเป็นควายน้อยอยู่ อายุยังไปได้แต่ว่าวงไงมันอ่างมันใหญ่อยู่พี่น้องครับตัวนี้ท้องว่าง
ท้องว่าง
ราคาครับเฮีย
ตัวนี้ก็เปิด49,000เหมือนกันครับ
ตัวนี้ก็เปิดไว้ 49,000 บาท ตอนนี้ราคาท้องว่างนะครับพี่น้องครับแต่ถือว่าเขาเป็นได้จะถือว่าเป็นอยู่ในพัฒนาได้เพราะว่าสูง136อยู่แล้วก็อ่างใหญ่นะครับไปใส่พอพันธุ์ใหญ่ๆก็สิดีอยู่นะครับผมเบิ่งแล้วนะครับถือว่าเลี้ยงดีอยู่นะครับ 49,000อันนี้คือราคาห้องซื้อนะครับเนาะ
ครับราคาร้อง
ราคาร้องนะครับพี่น้องนะครับต่อได้คือเก่าพอเสียงอื่นน้ำลายอึกๆแล้ว
ครับ ต่อได้คือเก่าต่อได้เมิดเมื่อ
พอเสียงอ่านกินแล้ว พอเสียงเบิ้งแล้วว่ากูที่เอาราคาดีนอนในใจนะคะเราคือเบิ้งแล้วนะครับสองตัวแล้วราคาตัวละ49,000 บาท เป็นหนังสือได้พอเสียงเนาะ เอาที่นี่ตัวนี้คาราบาวเลยเนาะ
โอ้ตัว
เอาเฮียครับแล้วตัวนี้ผสมยังครับ
ตัวนี้ผสมแล้วนะครับ
ผสมตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เราผสมตัวไหนไป
เดี๋ยวต้องถามคนที่เลี้ยงเนาะเดี๋ยวคนเอาควายไปเก็บ
เดี๋ยว ต้องถามคนเลี้ยง
แต่ตัวนี้เป็นคาราบาวเป็นควายที่เขายาว
ครับ สยามตัวนี้ผสมตัวไหน อ๋อเหนือเมฆ
อ๋อเหนือเมฆควายเผือก
ควายเผือกครับ
ลูกเงินอุทัยใช่ไหมครับ
ลูกป๋าเงินครับครับ
อ๋อพี่น้องครับตัวนี้เป็นผสมเจ้าเหนือเมฆเป็นผสมเจ้าควายเผือกลูกเงินอุทัยนะครับเป็นควายเผือกที่กล้ามเนื้อดีนะพี่น้องครับแล้วก็ดี ผสมจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้น่า
7-8 เดือนพร้อมกินน้องแล้ว
ครับ
เบิ่งนุ่มตึงแล้วพอเสง นุ่มตึงหีเริ่มบวมแล้วครับ
นมตึงหีเริ่มบวมแล้ว
แน่นครับ
ราคาครับเฮีย
ตัวนี้เอา59,000ครับ
59,000
ครับ
ตอน
พร้อมกินน้อง
พร้อมกินน้อง 59,000 บาทเพราะว่า
<laughs> พร้อมกินน้อง 59,000
อันนี้เราผสมพ่อพันธุ์ดีๆพอเสียงเลี้ยงหนังอีกแล้ว
แต่ว่าขันขึ้นน้องกับที่เก่ากันแล้ว เยอะมันซะ
<laughs> คือน้องไงอันคือน้องไงแม่นี่เอา49แต่ว่านี่มันมีอันนั้นให้อันนั้นเอาแต่ตัวควายนี่
มันใกล้ออกแล้วครับนี่มันใกล้ออกแล้ว
เอา59,000
ครับ
เอาแต่ว่าบนว่าชัดเจนว่ามือผสมมือใดแต่เพิ่นประมาณ9 เดือนครับ8-9 เดือน
ไอ้มันนุ่มตึงแล้วมันนุ่มตึงแล้วนี่
ประมาณ 8 ประมาณ8เดือน
พอเสียงควายมันผสมมันว่ามัน11 เดือนบ่มันคลอดอ่ะ
ลังตัว11ลังตัวไปหอด12ครับ
บ่แต่ตัวนี้
แมน
มันไอ้นมมันลงกว่าที่พอเห็นบ่
แมน แม้แต่ลังตัวก็10เดือน11เดือน
แล้วแต่ตัว
นม
ครับแล้วแต่ตัว
ท้ายลงแล้วครับท้ายลงแล้ว
ครับ ถ่ายลงแล้วแสดงว่ามันไก่อยู่ที่พ่อ
เขาเอิ้นตังเกรันแล้วครับเนี่ยตังเกรันแล้ว
ลั่นแล้วความกินน่องเลยตอนนี้
คันตังเกรันแล้วคันภาษาบ้านเฮาอีก2สินครับ
อีก2 ศีล
อ๋อสองสิน
แมนอีก2สินออกครับ
ประมาณ2 อาทิตย์
ย่างโดน2 อาทิตย์ครับ
อ๋อ ครับ
เอาพี่น้องครับเพนว่าบุคคล2 อาทิตย์ได้กินน่องนะครับ ตัวนี้นะครับ59,000 บาท
ครับ59,000 บาท
ราคามันก็ไม่ได้ถูกเกินไปไม่ได้แพงเกินไปราคาเหมาะสมกับสถานการณ์ณตอนนี้นะเฮียเนาะ
ครับผม
ซื้อหนึ่งได้สองครับ
ซื้อหนึ่งได้สองอันนี้ประกันท้องรอกินน้องได้เลย
ครับ
แล้วก็ พ่อพันธุ์อย่างดีนะครับปะนะครับ ตัวต่อไป เอาตัวไหนดีนะครับ อันนี้จะ
ควายตัวผู้
ควายตัวผู้
เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงได้ครับ
พ่อพันธุ์คุมฝูงได้
ครับ
ลูกตัวไหนครับ ควายตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกใหญ่กาฬสินธุ์
ใหญ่กาฬสินธุ์
ครับ
อายุครับ
อายุนี่เกือบเกือบ3 ปีแล้วครับ
เกือบเกือบ3 ปี เอาไปไถลองมันสิเนาะครับเนาะ
ฟันคู่หนึ่งแล้ว
เอามีฟันคู่หนึ่งแล้วแสดงว่าถ้าเป็นควายพันธุกรรมดีๆมันจะประมาณ2
ครับฟันคู่หนึ่ง
ปี
ครับ
แต่ว่าถ้าควายที่มันพันธุกรรมมันได้อยู่แต่ว่ามันเลี้ยงไม่ถึงหรือว่าพันธุกรรมแม่เขาไม่ถูก
ครับ
มันก็จะเป็นควายนี่คือควายคุมฝูงเนาะเฮียเนาะ
ครับ ความฝูงก็เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ มีรายได้น้อยครับเอาไปไว้คุมฝูง
ครับเป็นตีเป็นคุมฝูงเนาะ
ครับ
เอาไปฝึกไถลองมันพี่น้องครับเพราะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ตัวนี้แบบนี้เฮียขายยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้เราเปิด39,000ครับ
39,000
ครับ
พี่น้องอันนี้คือราคาของซื้อดอก พอเสียงอ่านกินแล้วน้ำลายไหลแล้วเพราะว่าไปเวียดนามกับมัน ก็คือมันไปได้ พอเสียงกินแล้วนะครับ คืออันนี้คือราคาที่ร้องไว้เฉยๆเนาะเฮียเนาะ
ครับผม
39,000 บาท ราคาไม่ได้เวอร์เนาะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้คืออ้างอิงได้พอเสียงเลี้ยงอีกแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าเหลือถ้าเอาไปเลี้ยงขุนจริง ๆ ก็เอาไป ไม่นานก็น่าจะได้อยู่ แต่ว่าราคามันก็อยู่ที่30,000กว่าๆเลยแหละอันนี้คือราคาของซื้อ พอเสียงอ่านเบิ่งแล้วมันสิประมาณจักบาท <laughs> อ่านออกแล้วนะครับปะ
ไม่
ตัวสุดท้าย พี่แมนครับผมรู้สึกว่าวันนี้ผมไม่หนักใจเลย
ครับ
ราคาควายแต่ละตัวมันคือราคาที่ไม่เวอร์เกินไปไม่เวอร์เลยแหละครับ
ครับ
แล้วก็ราคาพอไปได้
ครับ
แล้วก็ มันต้องคือพร้อมต่อเนาะเราก็มาต่อรองราคาเอานะครับ ทีนี้ควายตัวนี้เป็นควายเผือก อายุประมาณกี่ปีครับควายตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็3 ปีครับ3 ปีกว่าครับ
3 ปี 3 ปีกว่า
ฟันคู่หนึ่งเหมือนกัน
เฮ้ยพอเสียงว่าอาบน้ำ
ตัวนี้ยาวนะครับ ยาว
ตัวนี้ยาวใช่ไหมครับ
ยาว
คือพูดง่ายๆว่าเราเลี้ยงตัวผู้หลายตัว
ครับเลี้ยงตัวผู้เลย
เราไม่มีเวลาเอาใจใส่ทุกตัวแต่ตัวนี้คือพูดง่ายๆว่าเราจะตีเป็นราคาอย่างไงครับตัวนี้
ครับ ครับ ตัวนี้เอา49,000ครับ
49,000
ครับ
ตีเป็นราคาเนื้อไปเลย
ตีเป็นราคาเนื้อเลยครับ
นะครับคือพูดง่ายๆว่าตัวนี้คือเป็นควายเผือกถ้าเอาไปผสมเลี้ยงให้มันอ้วนๆ
ครับ ครับ
ถ้าเลี้ยงอาหารบ่โดนนะพอเสียงเนาะเพราะว่ามันเป็นควายเต็มแล้วล่ะนะครับเลี้ยงอาหารเท่าเดียวก็อ้วนแล้ว
ครับ
เราว่าจะบ่ได้ใช้อาหารเด้
ยาวนะครับนี่ยาวครับ
ยาวทีนี้มันจะเพิ่มการเกาะของมัดกล้ามเนื้อตัวนี้ลองไว้แค่40,000เท่าไหร่ครับ
ยาว ครับ ครับ 49,000ครับ
49,000 บาทเท่านั้นครับตัวนี้นะครับ
ครับ
ราคาเล้าใจทุกตัวเลยนะครับขาดแค่น้ำเลี้ยงเฉยๆตัวนี้นะครับถ้าเลี้ยงดีๆอ้วนใหญ่มากนะตัวนี้นะครับเอาครับเฮียเอาพอเสียงไม่มีไกลๆเฮียนะครับ
ครับ
พอเสียงเบื้องเราราคาไปไหนพอแต่ละตัว
ราคามันก็ธรรมดาเราก็เว้าเรื่องไอ้กล้วยปูนี่ก็ราคาเนี่ยแหละครับแต่ว่า
ราคาเนื้อ
ก็ต่อรองกันได้แน่อยู่ดอกเรื่อง
ต่อรองได้
เพราะว่าเราก็สิสังเกตเบิ่งดูราคาค่าเนี่ยกูมื้อนี้
ครับ
ครับ
ปกติเข้าไปบางคอนี่ต้องห้องแสน
แม่น
ถ้าพอเสียงวันไปเป็นแสน
แม่น
ทุกตัวเลย
เราก็ห้องแบบราคาบ้านๆในพี่น้องตัวมันดีก็เอาไว้ดีแม่นบ่
ครับ
ครับ
เพราะว่าตีขันเฮานั่นพอเถียงก็บ่กล้าเว้าเด้ขันนาลังมองขันเฮาไปว่าโอ้ยมันสมตอนนี้พอเถียงก็บ่กล้าว่าแต่สำหรับเมียแม่นพอเถียงกล้าท่วงอยู่
ครับ
พอเราเป็น อัธยาศัยเราเบิ่งดีแบบว่าบ่มองข้ามนะ
ครับ
เราเคยถูกมาก่อนแล้วอ่ะ
ครับ
เราเคยลำบากมาก่อน
นั่นล่ะเคยลำบาก
เคยลำบากมาก่อน
ครับ
มาก่อน
เคยลำบากมาก่อน
คือพูดง่ายว่าอันนี้ผมพูดเนาะตอนนั้นผม
ครับ
แม่น
มาถามเฮียแมนบอกว่า
ครับ
แม่น
ต้องการแบ่งให้เกษตรกรไปแต่ทีนี้ถ้าเราบอกว่าราคาถูกเกิน
ครับ ครับ
มันเหมือนกับว่ามันไม่มีค่า
แม่น
ครับ
แต่ว่านี่คือขอให้พี่น้องมาต่อก่อนเพราะ
มันมีค่า ครับ
ครับ
ว่า
พี่น้องมาต่อกัน
ทุกตัวมีราคาในใจขอแค่ว่าคุณรักสัตว์
ครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับเฮียเพราะว่าเฮียเลี้ยงนี่คือ
ครับ
จริงๆแล้วเราเลี้ยงแต่ตัวผู้เพื่อที่จะกระจายน้ำเชื้อแล้วก็เลี้ยงให้เรารู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ยสามารถต่อรองได้ทุกตัว
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมครับผมพูดถูกไหมครับเนี่ย
ครับถูกครับผม
ถ้าใครสนใจอยากจะได้ควายเฮียแมนติดต่อไงครับ
ครับ
ครับ
0956648536
ครับ
ทาง Facebook ก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อล่าฝันครับผม
ครับ
ครับ
มีอะไรจะฝากไหมครับเฮียครับก่อนจะจบรายการครับ
ผมก็อยากฝากพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงควายใหม่ ผมได้เลี้ยงมาปีกว่าก็ได้มีความรู้ได้รู้ได้เรียนรู้ การเลี้ยงควายเป็นแบบไหนแบบไหนหนึ่งผมอยากให้ทุกคนต้องมีใจรัก
ครับ
รักควายก่อนถึงเข้ามาเลี้ยงควาย
ครับ
สองเราก็ต้องดูว่าเราพร้อมไหม ต้นทุนเรามีเท่าไหร่ครับ
ครับ
ถ้าต้นทุนเรามีน้อย เราก็ต้องลงน้อยครับ
ครับ
เราจะไปตามกระแสหรืออยากได้ควายงามราคาสูงๆไปตามเขาเราจะลำบากทีหลังครับ
ครับ
เราจะไปหาหรือเราไปหากู้มาซื้อหวังผลประโยชน์หรือผลกำไรมันไม่ถูกครับมันไม่ได้ครับ
ครับ
เราต้องไปตามกำลังเราต้นทุนเรา
ครับ
ครับ
แสดงว่าอันนี้คือเฮียแมนครับ ที่นี่ผมถามครับ แบบเปิดใจเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่เคยถามที่ไหนมาก่อน
ครับ ครับ
เฮียแมนว่าก่อนที่เราจะมีประสบการณ์เราต้องโดนตั๋วมาก่อนถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายใครนะเฮียแมนเคยโดนตั๋วไหมครับ
ครับ ก็มีบ้างครับ
ใครตั๋วคนนี้เหรอครับ
ครับ คนนี้ไว้
คนนี้แหละครับ คนนี้ก็ตั๋วแต่ยังตั๋วในการกระทำเฉยๆ ครับ
คือพูดเฉยๆว่า
พูดเฉยๆ ครับ
แต่ว่าตั๋วทีละ 100 200
ครับ
แต่เฮียก็เคยโดนตั๋วเนาะ
ครับผม
อ้าว พูดง่ายๆว่าก่อนที่จะมีประสบการณ์เราต้องตั๋วมาก่อน
ครับ
อ้าว พ่อเสียงว่าไงพ่อนะที่นี่
ก็ดีอยู่ครับ ตามที่เพิ่นให้มาเห็น เพิ่นเปิดราคา เพิ่นสิเอาตัวที่มันนั่นออก ตัวที่เราเคยซื้อมาก่อนๆ
คือ
นะ
ครับ
เรายังเบิ่งสัตว์บ่ทันนั่นปานใด
ครับ
แต่ตอนนี้เราได้มามีแต่ตัวดีๆ
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยพ่อเสียงมาเที่ยวก่อนเนี่ยพ่อเสียงยังว่า โอ้ย เพิ่นจะมันได้มาตั๋วเอาเงินเศรษฐีได้คักเนาะ พอมาเห็นควายนะแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
บัดนี้พอยอมรับแล้วครับว่าเฮียแมนนี่เอาแต่ตัวดีๆ เข้ามาไว้ครับ
ไม่ ก่อน
พอเสียงมาเห็นแล้วครับ
ก่อนที่จะฉลาดเราต้องโง่มาก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับ
เราต้องโดนตั๋วมาก่อน ใช่ มีประสบการณ์แล้วต่อไป ใช่ เราก็ก้าวกระโดดแล้วเท่านี้เนาะ
แต่ว่าพ่อเสียงก็ยังมีความหวังอยู่ ควายเถิกสองตัวแล้วพ่อเสียงยังคอยสิโทรเว้าใหม่
พ่อเสียงคืออันกินมาสองตัวนั้น
อันกินแล้วครับ
นิ้วคิดเขาเรียกมาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นบ่ต้องราคาตัวแล้วพอเนาะ เอาควายเนาะ
เพราะว่าอันกินแล้วครับ
อันกินแล้ว ตัวผู้น้อย ไอ้ตัวผู้สี
เพราะว่ากะสิต่อรองเราจาก 31,000 บ่ต่อหลาย
โอ้ ต่ออยู่ แต่ว่าบ่ต่อหลาย
แม่น ต่อ 30,000 สองตัวแม่
ว้า ว้า ใส่ล่ะ
บ่ ก็หาเราเสียเอาปัน
เด้
ขายกินกำไรเนาะ
พ่อเสียงเอาจังซี่ บ่ต้องไปตั๋วเราดอก เราพาเราไปเที่ยว เดี๋ยวเขาไปพิษณุโลก เขาก็ได้เที่ยวดีแล้ว
ครับ
เราบ่ต้องไปตั๋วเรา ตัวนี้เราสิดูแลพ่ออย่างดีเลย
แม่น เพราะว่าพ่อเสียงก็ต้องถามก่อนว่าเขาสิขายต่ำสุดได้เท่าใดจังซี่นะ
ครับ
พ่อเสียงได้เหยียบเสียกินสักหน่อย
โอ้ เอาจังซี่พ่อเสียงเอา
สมมุติว่าเฮียแมนเราเสีย 35 จังซี่แม่นบ่ล่ะพ่อเสียงเอารถเด้อ
ครับ
35
ครับ
บัดนี้เขาก็สิย่างมาหาผู้พี่ จะลด 37 เด้อ ได้หน้าสองทางเอาได้บ่
เอา โอเคครับพ่อเอา
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ